ไอ้สัส เฮ้ย อยู่บนบันไดทิ้งไม่ได้ เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Wounded นะครับ เราเพิ่งฟื้นจากเตียง ซึ่งแขนเราโดนลอกไปแล้ว ตอนนี้คือหนังแขนเราหลุดไปข้างนึงนะครับ นั่นคือลาสโลผู้ช่วยฆาตกร เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ครับ แต่จะทำยังไงครับ ต้องจัดการมันก่อนหรือเปล่า หรือจะหนีออกไปได้เลยครับ นี่มึงไม่รู้ตัวว่ากูยืนตรงนี้จริงเหรอเนี่ย แล้วเราหยิบอะไรมาครับ ฟิว ฟิวกล่องไฟอะนะ แล้วคือมึงไม่รู้ว่ากูเดินออกมาแล้วเหรอ มึงให้กูเดิน อะไรวะเนี่ย lockpick ฮะ ให้หลบใต้เตียง ได้ด้วยเหรอวะ อะไรแล้วนี่คือมึงไม่เห็นเหรอ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เธอยังเด็กอยู่เลย เธอยังบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ฉันต้องปล่อยเด็กคนนั้นไป แล้วลาสโลก็ไปเถียงกับสกินเนอร์ครับ ฆาตกรสกินเนอร์เลยลากลาสโลมา คือเหมือนว่าลาสโลเนี่ยจะปล่อยลูกสาวนะครับ ของเราไปครับ เพราะว่า เขารู้สึกว่าลูกสาวเราคล้ายลูกสาวเขาครับ ชิบหายแล้ว มีคนโดนลอกหนังแทนกูแล้ว โอ้โห โอ้ my god เรากำลังอยู่ในฉากฆาตกรรมนะครับเนี่ย เนี่ยลาสโล กลับใจตอนนี้มันสายไปแล้วครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ คืออะไรอ่ะ ตายไปแล้วเหรอครับเนี่ย ตาค้างเลยจ้ะ สงสัยจะ เละไปแล้วครับ แล้วลูกสาวเราอยู่ไหนอ่ะ ต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนฮะ เดอะสกินเนอร์เปิดประตูทิ้งไว้ด้วยครับ ผมว่ามันน่าจะไปหาลูกสาวเราเพราะว่าลาสโลตัดสินใจไม่ฆ่าไง โหทางนั้นแก๊สเต็มเลยฮะ ตรงนี้มีกล่องฟิว จะเข้าห้องนี้ได้ต้องใช้ฟิวสี่อัน กูก็เดินขาหักแขนกระเพก หนังแขนก็โดนล่อไปข้างนึงครับ ขาเสือกหักอีก จะรอดจากที่นี่ได้ยังไง ต้องหาฟิวอีกสองอัน ลาสโลตายแล้วครับ หาลิซ่าแล้วหนีออกไปให้ได้ครับ อะไรอ่ะ นี่มันแท่นหมุนเหรอ ก็คือต้องหาที่หมุนอีกอันหนึ่งป่ะ เหลืออันเดียว อ่ะ มีฟิวอีกอันหนึ่ง สามแล้ว ก็ต้องหาที่หมุนอีกอันหนึ่งด้วย อยู่ไหนวะ สกินเนอร์มันก็ต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเฮียเชี่ยมีห้องกล้องวงจรปิดด้วย ใช้ screwdriver ครับ โอ้ shit ประตูก็เล็ก ต้องสะเดาะให้ถูกต้องเท่านั้น โอ้ gosh สะเดาะได้แล้วอะฟิววันที่สี่ I will make the perfect suit. I will never be ugly again. ฉันจะทำชุดให้เหมาะกับฉันเลย ฉันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดอีก คือมันลอกหนังคนเพื่อไปทำชุดนะครับ นี่มันสร้อยของลิซ่านี่นะ ผิวหนังของฉันฉันเกลียดมัน ฉันเอาหนังของพวกมันแทน พวกมันชอบวิจารณ์ ผิวหนังของฉันหน้าตาของฉัน เพราะฉะนั้น ฉันเลยจะเอาผิวหนังพวกมันมาแทน ตอนนี้ทุกคนน่าเกลียดกว่าฉันแล้ว นั่นคือสาเหตุที่ฆาตกรลอกหนังคนอื่นครับเนี่ย นี่ไง เขาน่าจะเป็นคนซ้ายบนสุดของแถวที่นั่งแหละครับ โอ้โหเฮียมทำหน้ากากอะไรเต็มไปหมดเลยครับ หน้ากากหนังมนุษย์ แต่เราไม่มีเวลามาดูเรื่องพวกนี้ครับ เพราะตรงนี้ก็มีกล้องอยู่เหมือนกัน อุ้ย กล้องวงจรปิด ปิดประตูแป๊บ World News Breaking News ครับ นี่ไง อันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับครอบครัวของลาสโลแน่นอนครับ เขาบอกว่ามีครอบครัวนะครับ แม่ลูก ผู้บริสุทธิ์ถูกฆาตกรรมนะครับ ในระหว่างเกิดเหตุการณ์ปล้นธนาคาร ซึ่งตำรวจกำลังยิงสู้กับผู้ร้าย ครับ ตำรวจในคดีนั้นก็คือแอนเดรียแอนดรูนะครับ ซึ่งเป็นนักสืบที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้ ทำให้เกิดเหตุจราจลบริเวณหน้าสถานีตำรวจนะครับ เพราะว่าทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปในเหตุการณ์การต่อสู้กัน และนี่ก็คือเหยื่อนะครับ ลาสโล กล้องถูกทุบทิ้งหมดแล้ว กระดาษครับ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
Can this get any stranger?
มันจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้ได้ ไหม
I want to escape with her.
ฉันอยากจะพาเด็กน้อยคนนั้น หนีไปกับฉัน
Can I start over with her by my side?
ฉันจะสามารถเริ่มใหม่ ทั้งหมด
Will she ever replace my daughter?
ถ้ามีเด็กน้อยคนนั้นอยู่ข้างฉันได้ไหม เธอคนนั้น จะแทนลูกสาวฉันได้หรือเปล่า
He won't let me. I have to think of a plan.
แต่เขาไม่ยอมให้ฉันทำอย่างนั้น แต่ว่าฉันมีแผน แล้ว
Am I, am I gonna betray the Skinner?
หรือว่านี่ฉันจะกลายเป็นคนทรยศต่อสกินเนอร์อย่างนั้นเหรอ
The one who gave me shelter?
คนที่ให้ที่พักกับฉัน
I can't think of this.
ฉันคิดไม่ออกเลยอะ
It's my own right to take back what was mine.
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของ ฉัน ที่จะนำสิ่งที่เป็นของฉันกลับมา
Lisa
ลิซ่า
is the replacement.
คือตัวแทนที่ฉันต้องการ เจ้าลิซ่าไปแทนลูกเลยจะพาน้องหนี สรุปว่าหนีไม่ได้ทั้งคู่ เปิดกล้องดูซะหน่อย แล้วในกล้องมี
Lisa.
นั่นลิซ่าครับ เคยถูกจับไว้ในห้องตรงข้ามเรานี่ เอาแต่เมื่อกี้กูไปไม่เห็นมี
No, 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 no.
แกเป็นใครอะ ออกไปจากฉันนะ
Lisa!
นั่นคือหน้าฆาตกรครับ แล้วลิซ่าก็วิ่งหนีไปครับ ไปทางไหนอะเราเห็นลูกเราหนีไปได้แล้วครับ นั่นคือภาพเหตุการณ์ เราต้องรีบเอา เอาฟิวไปใส่ครับ ต้องหาลูกบิดอีกอันนึง โอ้ทำไปแค่ค่อยๆวิ่งช้าๆ โอ้โห ถามจริง แม่งเอาวาล์วมาเสียบแทนหัวเลยโคตรเหี้ยนี่อะไรเนี่ย ตอนนี้เราดื่มเบียร์เป็นจำนวนมาก Merry Christmas ทุกคนนะ หวังว่าเงินนี้คงจะคุ้ม เงินจากการมาทำค่าแรง โอ ที สามเท่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนทำตัวแปลกมากๆ เบนไม่หยุดไอเลยหลังจากที่เขาไปเช็คท่อในตอนนั้นเนี่ย นี่ขนาดว่าปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะเนี่ย เราไม่ได้นอนมาสองวันแล้ว คือมันโดนแก๊สพิษครับ ทำให้ร่างกายไม่ปกติ เรากระชากวาล์วออกมาเลือดพุ่งนะฮะ มีเรื่องกับกูแน่เลย มันไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง ใช่ไหมพี่สกินเนอร์ รีบไปกันเถอะวัยรุ่น อือ ลูกสาวเรายังหนีไปรอดนะครับ ยังมีโอกาสว่ะ ต้องช่วยลูกให้ได้อะ แถวนี้หรือเปล่าที่ลูกเราวิ่งหนีไป นั่นอะไรครับ ลิฟต์ มีไฟฉายด้วยดีจัง ลงหรือขึ้นขึ้นแล้วครับ เราจะขึ้นจากท่อน้ำ เป็นการไล่ล่าที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปตอนแรกคิดว่าแบบ จะไม่ยืดเยื้อขนาดนี้แต่ว่า ไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างล่างเราชั้นหนึ่ง แล้วที่นี่มีเสียงคนถูกทรมานเต็มไปหมดครับ ผมต้องหาอะไรอะ หน้ากากแก๊ส อ้าว ตายเลยเหรอ เชี่ยโดนแก๊สปุ๊บตายเลยแล้วมึงใส่หน้ากากทำไมวะ เกิดใหม่ซะ กูซื่อบื้อ นึกว่าสวมแล้วคือสวมเลยไม่ต้องกดใช้ด้วยมีซีนของการเอากระเป๋ามาถ่วงน้ำหนักอีกแล้วนะครับ สกินเนอร์รอเราอยู่แล้ว ผมนี่คานต่ำออกมาเลยครับ เป่าแก๊สไปไหนแล้ววะเออมีอยู่แล้วนี่ว่า แล้วทำไมไม่ใช้อันนี้คือใช้ยัง อ๋ออันนี้คือใส่ เออใส่กระเป๋าแก๊สมาหากระเป๋า ใส่หน้ากากแก๊สหากระเป๋า ทัศนวิสัยแย่มากครับ เสียงเหมือนแม่งมาแล้วเลย นี่มันเขาวงกตหรือไงวะเนี่ย ถอดครับ หนึ่งทับห้า ไอ้เหี้ย มาแล้วเหรอ ตายแล้ว เลี้ยวซ้าย แย่แล้ว จะรอดไหมเนี่ย ตันนี่ เสียงแม่งโคตรใกล้เลย กระเป๋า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  นี่ห้องนี้ตันน่ะนี่หายแล้ว คานต่ำครับ เอาเป๋าโยนไว้แถวข้างนอกก่อนแล้วนะฮะ ผมเอากระเป๋าโยนไว้หน้าประตูนะ แล้วมาหากระเป๋าอันใหม่ ไม่มีอ่ะ แง่ เย้ย ตัวมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็น What? ไอ้เหี้ย สกินเนอร์ แย่แล้ว กูก็วิ่งไม่ค่อยจะไหวเนี่ย เจอทางตันนี่ซวยเลยนะ กูเพิ่งเจอแค่สองใบเองเนี่ย ทางแม่งก็โคตรงงเลย นี่คือลิฟต์ เสียงไกลมากครับ มีชั้นบนนี่ว่า โอ้มีสองชั้นเหรอ โอ้ชิต กลับมาในนี้อีกแล้วอ่ะ ชิบหาย ต้องขึ้นข้างบนครับ ถอดแว่นดิเฮียมองไม่เห็นเลย มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น เราต้องเห็นมันเราถึงจะได้เปรียบครับ มันไปทางนี้นะ ไม่รู้มันจะย้อนกลับมาหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง กระเป๋าแม่งอยู่ไหนวะ นี่ไง หนักอะวิ่งไม่ได้อะ โอ้ไม่นะ ไปนั้นไปนั้น เสร็จโจร อยากจะเอาไปใส่เร็วๆจัง มันลงมาแล้ว วิ่งครับ หากระเป๋าอีกสองใบดินัท เจอแล้ว เฮ้ยเฮียตกใจ ไอ้สัส เฮียไอ้ อยู่บนบันไดทิ้งไม่ได้ โอ้ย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  เบาได้เบาพ่อเอ้ย โอ้ย สวมแว่น โอ้ย มึงไม่แพ้แก๊สเหรอ มันแพ้แก๊ส เผาอยู่บนหัวนี่เองมันอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่ามาทางนี้อีกอะ มันอยู่นั่น ถอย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  แม่งเดินอยู่ในเงามืดไอ้เหี้ย มันขึ้นไปแล้วครับ สี่ใบแล้วเว้ย กลัวตามหลังมึงไป มันเดินไปบนหัวเราครับเมื่อกี้นี้ ค่อยๆตามหลังครับ ตามหลังดีกว่าเดินวนมาเจอกัน ใบสุดท้ายแล้วครับ ไหนวายาโด เช็คข้างบนก่อนแล้วกันนะ ข้างบนเหมือนจะไม่มีครับ งั้นเราจะวนกลับไปในห้องแก๊สอีกรอบนึงนะ ของมันชอบสปอนที่เดิมๆอะนะ หาให้ไวว่ะ ใบสุดท้ายอยู่ไหนครับเนี่ย นี่ยังโชคดีว่าบอสมันเข้ามาไม่ได้นะครับ สกินเนอร์มันตามเข้ามานี้ไม่ได้ ใบสุดท้ายใบสุดท้ายเร็วๆ เหมือนจะไม่อยู่โซนนี้ว่ะ หรือว่าอยู่ห้องนู้นวะ ไหนว่ามองไม่เห็นเลยเฮีย อ๋อมันขึ้นมาแล้วโอเค เอ้าอยู่นี่ เสร็จเลยดิ ห้องไหนเปิด ห้องข้างบนเปิด วิ่งดิครับ รอเฮียอะไรครับผม อึ๊บ มีอะไรให้กูทำ มีท่อให้กูมุด ไปเลยแมกนัม ลูกสาวกูไปไหนเนี่ย เสียงมันยังเดินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่แถวนี้นะครับ มีรอย เราผ่านเฟสสกินเนอร์มาได้ครับ ได้ achievement ครับ ฉันไม่ได้สมัครงานมาทำเรื่องพวกนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เปิดเพลงสิ เออ ช่างมันเถอะ นี่คือชื่อ achievement นะครับ ตอนนี้ไฟฉายบนหัวเราหายไปแล้วครับ ขายังหัก แขนก็ยังลอกอยู่ข้างนึง เมื่อไหร่กูจะพ้นจากที่นี่วะเนี่ย ออกมาข้างนอกก็ยัง กูยังอยู่ในท่ออีกแล้วเนี่ย โอ้มึงจับมากี่คนวะดูดิ แถวนี้แหละที่ลูกเราวิ่งหนี โอ้โอ้โอ้แขนฉัน ล้มอีกเจ็บอีก มีฟิลที่พื้นครับ แล้วทางซ้ายเหมือนมีตัว สู้หน่อยลูก คือมึงไม่ต้องห่วงลูกนะห่วงตัวเองเลยครับตอนนี้ ไม่มีไฟฟ้าอีก แล้วทุกอย่างก็เปิดออกหมด นานิโคเร หายแล้วไปทางไหนอะ ไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนวะ คานเข้าไปครับ ประตูกรงถูกเปิดออกมาหมดแล้วนะฮะ นี่แปลว่าเราปล่อยคนที่ถูกลอกหนังออกมาหมดเลยนะเนี่ย อาจจะถ่วงเวลาสกินเนอร์ได้นิดหน่อย เอากลับมาที่นี่ครับ นี่มันแถวชายหาดเลยนี่หว่า ใช่ไหม ใช่ ไปจากที่นี่ คุณตำรวจมาช่วยกันยังเนี่ยเช้าแล้วเนี่ย ลูกสาวพ่อ นั่นไงครับลูกเราโอ้โหศพ
Lisa?
ลิซ่า กระเพกขามาหาลูก ลิซ่าลูกพ่อ
Lisa?
อย่าบอกนะ ว่าโดนลอกไปแล้วหรือเปล่าเอ้าอะไรอะ เอ้ามันแทงเราอะ ทำไมอะ เอาพ่อพ่อคะ โอ้พระเจ้าช่วยพ่อหนูขอโทษพ่อ แทงกูทำไมอะกูก็เรียกมึงแล้วอะ ตื่นสิครับพ่อพ่อตื่น เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูดันด้นขาหักแขนลอกมาช่วยมึงแต่มึงแทงกูตาย ชิต จริงๆอ่ะไม่ต้องช่วยก็ได้ลูกสาวกูเอาตัวรอดได้เองตั้งแต่แรกแล้ว กูตายแทนเลยแล้วนี่น่าจะเป็นเมียเราครับ แอนดรูแอนเดรีย โทรศัพท์ดังขึ้นมาครับ
Detective Andrea, I'm sorry for the loss of your husband.
นักสืบ แอนเดรีย ดิฉันเสียใจ ด้วยการเสียชีวิตของสามีคุณ
You have my deepest condolences. We know how difficult the situation is for you, but
พวกเรา รู้ว่าสถานการณ์มันยากแค่ไหนสำหรับคุณ
now that Lisa is rescued, we'll have to get some information out of her if we want these riots to calm down even the slightest bit.
แต่ตอนนี้ เราช่วยลิซ่าได้แล้ว เราต้อง สืบปากคำ เธอนะคะ
A lot is going on right now, and the public believes in the rage and the stories of those supporting the Skinner instead of the police.
ตอนนี้มีหลาย อย่างเกิดขึ้น ตอนนี้ ประชาชน
You're currently the number one enemy of those protesting in our city, and unless you want that to remain the same, we have to question Lisa on live television.
สนับสนุนสกิน เนอร์มากกว่าตำรวจอีก ถ้าอยากจะให้ทุกอย่าง
She's the only alive witness that escaped the Skinner.
มันกลับสู่ ปกติ เราต้องสัมภาษณ์ลิซ่าออกทีวี เพราะเธอเป็นพยานคนเดียวที่หนีรอดจากสกินเนอร์มาได้ นี่ครับ ถึงขั้นเกิดจราจลเลยนะครับ เพราะว่านักสืบแอนเดรียเนี่ยเป็นเชื้อเพลิง ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งครั้งนี้ครับ และเย็นวันนั้นเอง ลิซ่าต้องไปให้สัมภาษณ์ออกสื่อหรือเปล่า นี่ครับ breaking news
Riots are becoming even more dangerous as we wait for an official answer from the Altena Police Department.
ตอนนี้การจราจรยิ่งก่อ
Did Detective Andrea kill her husband, or was he a collateral victim in the entire Skinner case?
ตัวแรงขึ้นในขณะที่เรายัง รอคำตอบจากนักสืบ แอนเดรีย ตกลงนักสืบแอนเดรีย ฆ่าผัวเธอเองหรือเปล่า
The daughter of the famous detective is currently safe but suffering from a huge trauma.
แถม ตอนนี้ลูกสาวยังคงมีอาการ เขาเรียกอาการ
Officials are trying to set up live questioning on T V, which is supposed to calm the public down.
ช็อกนะครับ
Andrea Andrews is currently unreachable according to the information we have at the moment.
พวกเราพยายามจะ จัดสัมภาษณ์สดออก ทีวีเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสงบสติอารมณ์มากขึ้น อ่า แล้วมีคนหัวโล้นมายืนอยู่หน้าบ้านด้วย ชิต ก็คือสกินเนอร์ยังไม่โดนจับใช่ไหมอะ To be continue ครับ ยังไม่จบจะมีภาคต่ออีก เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้อะดิ ลูกสาวก็ยังอยู่ในอาการหลอนประสาทอยู่นะครับ ส่วนคุณภรรยายังไม่สามารถให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อได้ ฆาตกรยังไม่ถูกจับหนักข้อเลยครับ แต่ว่าเกมนี้ Wounded นะครับ จบลงแล้ว มันมันมีชื่อภาคนะ นี่คือชื่อภาค The Beginning นะครับ แปลว่าอาจจะมีภาคต่อในอนาคตด้วยก็ได้ แต่ว่าณตอนนี้ภาคแรกจบลงแล้ว ก็ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญสั่นประสาทฆาตกรไล่ฆ่าที่สนุกใช้ได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานตื่นเต้นกลับไปไม่มากก็น้อย ยังไงรอติดตามเกมใหม่ๆได้ทางช่อง Nutpinto ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กันให้บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป ติดตามน้องหนุ่มถ้วยด้วยนะครับ ช่วงนี้จะมี vlog ออกมาบ่อยๆแล้วกันนะครับเอาละครับผมสวัสดีครับ